รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
หากพูดถึงการนวดไทยซึ่งเป็นศาสตร์บำบัดและรักษาโรคแขนงหนึ่งของการแพทย์แผนไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ได้รับการยอมรับสู่ระดับสากลวันนี้เรามาทำความรู้จักกับศูนย์การเรียนรู้สุธาทิพย์ซึ่งเป็นศูนย์ที่ช่วยพัฒนาศักยภาพและสร้างอาชีพการนวดแผนไทยให้บุคลากรสู่ความสำเร็จแล้วนับพันรายค่ะ
ในส่วนของศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะคะ เราได้รับอนุญาตจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ให้สามารถทดสอบฝีมือแรงงาน หลักเกณฑ์ในการอบรมนะคะ คือมีการสอบทั้งในส่วนของภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ หลังจากที่ท่านได้รับใบ certificate นะคะ ซึ่งมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ท่านสามารถใช้ใบนี้ยื่นกับกระทรวงแรงงาน ในกรณีที่ไปทำงานที่ต่างประเทศได้ ไม่ว่าจากสถาบันใดก็แล้วแต่ประสบการณ์งาน หนึ่ง ปีนะคะในการนวด หรือไม่คุณต้องมีใบเก็บเคส คุณต้องนวดมากกว่า หนึ่งร้อย ราย เพื่อมายื่นให้ทางเราพิจารณานะคะ ใช้เวลาในการสอบ สาม วัน เราจะ train ให้คุณทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติโดยผู้เชี่ยวชาญ อาจารย์ได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ในฐานะนายทะเบียนนะคะ ให้เซ็นเป็นผู้ดำเนินการทดสอบ ปัจจุบันอาจารย์สอนในส่วนของ medical medical spa มีสอนการใช้เครื่องมือทุกตัวที่ทันสมัย คุณมาเรียนที่นี่ คุณก็สามารถไปทำงานที่คลินิกได้เลย ซึ่งเรามีคลินิกรองรับอยู่แล้วนะคะ และณปัจจุบันนะคะ อาจารย์มีแฟรนไชส์ศูนย์ความงาม ชื่อว่าบาบิโลนนะคะ ดูแลให้ทุกอย่างเลยค่ะ ครบวงจร
หลักสูตรที่สร้างความภูมิใจให้ครูอ้อยอย่างมากคืออาชีพนักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมที่ประเมินทั้งสถานที่และบุคลิกภาพของบุคลากรอย่างมีศักยภาพรางวัลที่ได้รับอย่างต่อเนื่องทุกปีจึงยืนยันถึงมาตรฐานของศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานสุธาทิพย์ค่ะ
อาจารย์เชื่อว่าการพัฒนาตัวเองที่เร็วที่สุด อีกอย่างหนึ่งคือมาจากการแข่งขัน